สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้มาพบ กันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเนาะสำหรับ มื้อนี้ผมจะนำสูตร หลักสิบล่างมาให้ เอฟ ซี พิจารณา ครับเนาะ สำหรับวันนี้ที่มีอยู่สี่สูตร สูตร เก่าที่ผ่านเข้ามาสองสูตรแล้วก็สูตรเก่าที่พักงานเอาไว้เขากลับมาเดินต่อครับเนาะ อ่าก็ที่เป็นสี่สูตรครับเนาะก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนเฮาก็สิมาเบิ่ง สูตรแรกที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วงวดที่งวดที่ผ่านมาผ่านสองสูตรแบบที่ นี่คืองวดที่ผ่านมาลง สูตรเก่า ที่ที่เคยมาเดินมาตั้งงวดก่อนนะครับเนาะ หลุด หนึ่งสูตรสูตรเก่า ผ่านหนึ่งสูตรแล้วก็สูตรใหม่สองสูตรผ่าน หนึ่งสูตร นะครับผ่านหนึ่งสูตรเท่ากับว่างวดที่ผ่านมา ผ่านสองสูตรหลักสิบล่างเข้ามา ตามเบื้องสองสูตรนี้แล้วก็ สูตรเก่าที่พังงานเอาไว้อ่าสองสูตรเขากลับมาเดินต่อนะครับละก็เป็นสี่สูตรพอดีอ่ะตามนี้เลยนะครับละ สำหรับสูตรแรก สูตรแรกนี่ก็ สถิติเขาก็เดินดีนะครับฟังนี่เขาเดินแต่ หลังแผ่นกระดาษฟังนี่แล้วก็มีเขาบ้างรุดบ้างนะครับแต่ก็ยังเดินดีอยู่นี่รุดสองวัดแต่ว่าก็ยังเดินนี่ครับเดิน พลิกกลับมาฟังนี่เขายังเดินอยู่นี่ครับ เดินต่อเนื่องกันครับฟังนี่เขาเดินอยู่นี่หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ ห้าหกกับงวด ที่ผ่านมาครับเท่ากับว่าเขาเดินติดต่อกันหกงวดแล้ว งวดที่ผ่านมาเลขที่ออก เลขกลางออกหกหนึ่งนะครับเนาะ ออกหกหนึ่ง ครับ ออกไปที่หกหนึ่ง สูตรนี่ เป็นสูตร หกตัว มีเลขหกครับมีเลขหก เลขหกก็มาที่ตำแหน่งหลักสิบ ก็ถือว่าเดินดีเป็นสูตรเก้าสูตรนี้ รุดแค่สองงวดอ่าถ้านับโดยรวมกับยี่สิบเอ็ดงวดรุดแค่ รุดแค่สองงวดเท่านั้นอ่าผ่านสิบเก้างวดครับเนาะ ถือว่าโอเคอยู่สถิติ ถึงเอ่อนำลงจริงนำลงจริงนะ หลายงวด เป็นสิบเลย แต่รุดแค่สองงวดครับเนาะครับ นำลงจริงแต่งวดนี้เลย สิบ ยี่สิบเอ็ดงวด อ่าสิบเอ็ดงวดลงจริงลงจริงสิบเอ็ดงวด หลุดสองงวดเท่ากับว่าผ่านเก้างวด งวดต่อไปสิเป็นงวดที่ยี่สิบสอง วิธีคำนวณก็เขียนเอาไว้แล้วแต่ว่ามาเบิ่งอีกครั้งนึง สูตรนี้เราจะใส่หลักแสนบวกกันสองครั้งบวกหลักร้อย สองครั้งบวก เก้าคงที่ แสน ก็คือเลขศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ร้อย ก็คือเลขหก ครับหกหกแล้วก็บวกเก้า ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หกหกบวกหกเป็นสิบสองได้สอง สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด เป็น สิบเอ็ด ได้หนึ่ง ก็ที่ได้คือ คือ งวดแรกนะครับงวดแรกหนานี้ จะได้ได้เลขหนึ่ง พอได้หนึ่งบวกสองตรงนี้ หนึ่งบวกสองเป็นสาม เอาเรียงไปเลย สี่ ห้าหก เจ็ดอ่าครับตัวไหนจะมาแล้ว หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดเดี๋ยวเราชนกันที่สูตรได้ยักตัว ตามนี้เลย เดี๋ยวมาเบิ่ง สูตรที่สองที่ผ่านเข้ามานะครับสูตรนี้ อ่าเพิ่งนำลงงวดแรกในงวดที่ผ่านมา เป็นสูตร เพิ่งลงงวดที่ผ่านมาครั้งแรก เลข ที่ออก หกหนึ่ง เลขหก หลักสิบ ผ่านเป็นงวดแรกที่นำลง สถิติเดินดี อนาคตขอให้เดินดีนะครับ งวดต่อไปเป็นงวดที่สิบสอง ถ้าเดินต่อ วิธีคำนวณ สูตรนี้เขาที่ใจ หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สอง บวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สอง บวก หลักสิบ เลขหมุนครั้งที่สาม แต่ตอนนี้ก็มาเดินไปสองตัวแล้วก็บวกสอง ก็เดินไปอีกสามตัวนี่ก็ที่เป็นห้าตัวพอดี ร้อยและหน่วยครั้งที่สอง ก็คือห้ากับหนึ่ง ห้ากับหนึ่ง สิบครั้งที่สามก็คือเลขแปดเลขแปด ห้าบวกหนึ่ง เป็นหก ห้าบวกหนึ่งเป็นหกหก บวกแปดเป็นสิบสี่ได้สี่ สูตรนี้ ก็จะได้ ได้ครึ่งวันนี้เพราะว่าเริ่มต้นที่เลขสี่กันครับ สี่ห้า เจ็ดแปดเก้า สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ครับสังเกตเบิ่งว่าสูตรนี้ เขา ที่เดินอยู่สี่งวดที่เดินอยู่สองตัวเนี่ย งวดนี้จะเดินอยู่สองตัวนี้ จะมาไหมสองตัวนี้ถ้ามาสองตัวก็คือสี่กับห้านี่ครับ สูตรนี้ ตามนี้เลย เอฟ ซี อ่ะ สูตรที่สอง ที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้ว ได้สี่ห้าเจ็ดแปดเก้า เอาเบิ่งสูตรอ่าเก่า สูตรเก่าที่ผมพังงานเอาไว้นะครับ สถิติเขาเดินดีนะครับสถิติเขาเดินดีผมก็เลยบ่ บ่ทิมครับเนาะผมกับพังงานเขาไปควันนี่เขาเขาออกมาเบิ่นแล้วเนาะ ไม่มีเลยนะครับ เดินแบบธรรมชาติจริงๆนะครับ ผมก็เลยเสียดาย ไม่ยอมทิ้งเลยเพราะว่าเขาเดินแบบธรรมชาติแบบนี้หายากมากสุดแบบนี้ แต่ พอลงช่องจริงในงวดที่ผ่านมา อ่ะไม่ใช่งวดที่ผ่านมางวดที่ออกเจ็ดเจ็ดเนี่ย กับหลุดเนี่ย ใน แต่ก่อนเคยเดินอยู่ใน ในห้าตัวในกรอบห้าตัวนะครับ หลุดก็เลยเก็บไว้ก่อนนะครับเก็บไว้ก่อนงวดนี้ แต่งวดที่ผ่านมาก็พังงานไว้นะครับพังงาน คำนวณไว้นะครับเขากลับมาเดินต่อนะครับกลับมาเดินต่อแล้วแต่ที่เขาเดินดีมากผมก็เลย เขาน่าจะเดินต่อยาวๆอีกนะครับ ไม่น่าจะหลุดซ้ำ ไม่น่าจะหลุดอีก เพราะว่างวดที่ผ่านมาเลขที่ออก หกหนึ่ง สูตรนี้ กลับมาเดินต่อนะครับ กลับมาเดินต่อ ผ่านนะครับหลังจากที่หลุดที่ลงงวดแรก งวดที่สิบสามงวดต่อไปเป็นงวดที่ สิบสี่นะครับขอให้เดินต่อ อย่าหลุดอีก ภาวนาแล้วนะ ขอให้เดินต่อนี่วะ ใช้งานจริง ตามนี้เลยแล้วละ วิธีคำนวณ สูตรนี้เขาสิใส่ หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วย เลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่สองบวกหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สาม อ่ะผมเขียนเอาไว้แล้วแต่ว่ามาเบิ่งอีกครั้ง หลักร้อยครั้งที่หนึ่งและหน่วยครั้งที่หนึ่งร้อยและหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือเก้ากับห้า เก้ากับห้าแล้วก็ สิบ ครั้งที่สองก็คือ เลขสามเนี่ยเลขสาม ร้อยครั้งที่สามก็คือเลขแปดเนี่ย เลขแปด เก้าบวกห้า เป็น สิบสี่ได้สี่สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ด บวกแปดเป็นสิบห้าได้ห้า ห้านับเลี่ยงไปเลยสูตรนี้ ไม่มีค่า x ครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับห้าหกเจ็ดแปดเก้า ตามนี้เลยครับละ ยังจะเดินต่ออีกไหมครับขอให้เดินต่อ เอาบางสูตรสุดท้าย สูตรที่สี่ หลุดงวดเดียวกันสองสูตรนี้นะครับหลุดงวดเดียวกันสถิติก็เดินดีอยู่เหมือนกันแต่ก็สูตรนี้หลุดมองนี่ตั้งแต่คำนวณแล้ว แล้วคำนวณที่แรกย้อนหลังแล้วครับ แต่ว่ามาลงกิ่งก็ยังมาหลุดซ้ำอีกตรงนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาเลย พักงานไว้ก่อนอ่ายังไม่ได้ถิ่มเนี่ยที่นี่ยังเสียดายสูตรอยู่ เขากลับมาเดินต่อครับ เลขที่ออก หกหนึ่ง มาทางสิบและหน่วยแล้วนะครับ เลขหก ผ่านครับ ขอให้เดิน ลงอีกครั้งหนึ่ง กลับมาโชว์ผลงานอีกครั้งหนึ่งขอให้เดิน ครับ ขอให้เดิน หมดต่อไป สิบหก สิบเจ็ด ลงช่อง ต่อ วิธีคำนวณ สูตรนี้เขาจะใส่ หลัก ร้อย เลขหมุนครั้งที่สามหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สามบวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่สามบวกหลักร้อยครั้งที่สี่ ร้อยและสิบครั้งที่สามก็คือแปดแปด ครับแปดแปด ตรงนี้ แล้วก็ร้อยครั้งที่สี่ก็คือเลขสี่ ครับ แปดบวกแปดเป็นสิบหก ได้หกหกบวกสี่เป็นสิบได้ศูนย์สี่ได้ครึ่งวันนี้เลยครับ นับเรียงไปเลยครับได้ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับไม่มีค่า x ใดๆสูตรนี้ นับเรียง จะได้ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวไหนจะมา ตัวไหนจะมา เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งทุกๆสูตรที่ผมได้นำลง ในมือนี้ เอฟ ซี จะถูกใจ เอฟ ซี หรือไม่หรือกับบุรุนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เพราะไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เลขหนึ่งมี มีสองสูตรเลขสาม เลขสามมีสองสูตรเลขสี่ มี เลขสี่มีสาม ผมจะเอา ตัวชนสามสูตรและสี่สูตรเอฟซี เลขสามมี เลขสี่ เลขสี่มีหนึ่ง มีสอง มีสาม สี่มีสามสูตร เลขห้า หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าเลขห้าชน ทั้งสี่สูตรเลยชนหมดทุกสูตรเดี๋ยวที่ ตัวต่อมาเลขหกมีสองสูตร ตัวต่อมาเลขเจ็ด มีหนึ่งมีสอง มีสามเนี่ย เจ็ดชนสามสูตรสี่ก็ชนสามสูตรมีตัว ชนสี่สูตรก็คือเลขห้าตัวเดียว ตามนี้เลย เพราะฉะนั้นแล้ว เอาผมเดี๋ยวผมจะเรียกเอาตัวที่ชนไหลเอาไว้ทางไหนสิ ห้า สี่เจ็ดอ่ะ ห้า สี่และเจ็ดนี่ สี่กับเจ็ดชนสามสูตรอ่ะ เลขห้า ชนสี่สูตรชนเยอะที่สุด สี่นี่ เอามาไหมตัวที่ชนเยอะ ตัวหรือว่าตัวที่ชนรองจะมา หลักสิบ นี่ตัวที่ชนเยอะ ก็คือเลขห้านี่ชนสี่สูตรเลย ตามนี้เลยงวดประจำวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหลักสิบล่าง สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าไม่ได้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยนะครับเด้อจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสู่ดีๆให้ เอฟ ซี ได้รับชม ตัวเลขเป็นแค่แนวทางครับเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านเท่านั้นเอง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ